โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับรายการ DECKEYch นะครับผมเออวันนี้ผมก็จะมาเออแจกคอมโบขึ้นค่าหัวสูงๆกันนะครับผมนี่ครับผมคอมโบที่ผมใช้นะก็จะเป็นเอ่อ T-Rex หมัด God แล้วก็เออดาบดูดๆนะดาบ gravity นะเออก็นี่ค่าหัวผมก็ แปดจุดเจ็ด นะเออก็เพิ่งลาเองนะก็ แปดจุดเจ็ด แล้วอ่ะเออ ก็ยังโหดนะผมก็คอมโบนี้ก็ ผมจะทำให้ดูนะผมว่าคอมโบนี้เป็นยังไงเอ้ยเอ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาดูฟ้ากันไปทำให้ดูนะผมว่าคอมโบเป็นยังไงอย่างแรกเราก็จะใช้ดาบ gravity นี่ครับผม skill Z ไปก่อนนะ นี่แล้วก็ดูดนะผม แล้วก็ผลักมาอืม ต่อยครับผม นี่นะประมาณนี้นะตายนะผมเออ damage เมื่อกี้เท่าไหร่นะสองหมื่นสองหมื่นสองใช่ไหมเออผม ขนาดแค่ bot ยังขนาดนี้นะเออเดี๋ยวผมไปลองกับคนจริงๆนะเดี๋ยวหาคนก่อนหาคนก่อนเซิร์ฟนี่ไม่น่ามีนะ เออเซิร์ฟนี้ไม่น่ามีเดี๋ยว ย้ายเซิร์ฟหาคนลองดีกว่าแบบไปโอเคครับโอ้ยเซิร์ฟนี้มี สี่ เอ็ม กับ สองจุดเจ็ด นะ ไหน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  เอออ้าวอยู่ไหนอะนี่เหรอ นี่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 มาแล้วผม ใช่ไหมอะใช่ไหม ดูดมาก่อนนะผมดันนะผม โอ้เอ้าทะลุโลก เฮ้ย ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ผิดพลาดผิดพลาดทางเทคนิค มันจะเข้ามาผมนะ เฮ้ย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 ใจเย็นออกไปหาไอ้หนุ่ม เดี๋ยวบอกไปหาไม่ต้องเข้ามาเว้ย เฮ้ย มันเข้ามาจริง เอาดิเอาดิ อุ้ย อุ้ยมันดันลงน้ำอีก โอ้ยสัตว์เอ้ย ถ้ามันไม่ดันลงน้ำนะชนะไปแล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะเดี๋ยวรอไอ้นี่มันกลับขึ้นมานะ ขึ้นมายังเนี่ยเอามาละ ใช่ไหมเออใช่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  เอ้าเฮ้ยลืมเปิดพีพี เดี๋ยวก่อนโอ้เอ้ย จะเล่นไม่ได้ โอเคเออเฮ้ย ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะสไปเดอร์แมน ฮู เป็นแมน ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆนะครับผม เราลงมาก่อนโอเค เฮ้ยมันเปิดเคนหลบได้ โอ้โหผมว่าไม่ใช่ละ ยิงแม่นแปลกๆว่ะไอ้นี่ อาจจะใช้แบบยังไงอะกดให้มันหยุดจออะแล้วก็ หรือเปล่านะไม่รู้ โอ้โหดูดิดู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  เอาไปกันนิ่ง โอเคมันเปิดมันเปิดเปิดได้ยินเสียง เผากูนะนะ ไม่ได้ละ ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็สแปมไปนะเออ เป็นศูนย์เป็นศูนย์ อุ้ยมันแรงเหี้ยอะไรนักหนาวะโอ้ดูดิ ดูดิกูว่ามัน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 ล็อกจอเอานะ ยิงแม่นอะไรขนาดนั้นวะฮะ เอาใหม่ดิ โอ้ยเอ้ยเอ้ยรอเผาหายกัน กูว่าย้ายเซิร์ฟเถอะอย่าไปสู้กับมันเลยเนี่ย แม่งอะไรยิงแม่นขนาดนั้นโอ้โหไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ยิงโดนเอายิงโดนเอา มามามาเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ โอ้ยนี่นี่นี่มีสี่ล้านกับสามจุดเจ็ดคล้ายๆกันเลยแฟนกันหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะเอาทั้งคู่อะเว้ย เมื่อกี้นี้ก็จะมีเด็กบอกแล้วไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับเมื่อกี้นี้เขาฝีมือเอาล้วนๆเออไอ้เหี้ยแล้วแต่แล้วแต่ใครจะคิดว่ามันโปรหรือไม่โปรเว้ย แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่ะ จะยิงแม่นเหี้ยอะไรขนาดนั้น ใช่หรอไม่ใช่หรอกไอ้นี่ ไหนกูลองดู เอ่อดาบบิ๊กมัมใช่ไหม นี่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  มาทำยังไงวะมันหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม โอ้โหมันก็ยิงยากอยู่นะจะหนึ่งสองได้อะ ได้สองผัวเมียนั้นอยู่ไหนวะ เดี๋ยวสามจุดเจ็ดแล้วเว้ย ผมมองไม่เห็นนะ ต้องใส่ผ้าคลุม เปิดต้องเซิร์ฟละ ไหนมึงอยู่ไหน นู่นเหรอใช่มันไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเปลี่ยนไปใช้หมวกความเร็วนะนี่เป็นบั๊กนะเผื่อใครอยากทำตามนะ เออสอนอะไรไม่ดีอีกละมันก็จะทั้งวิ่งไวทั้งมองทั้งเซิร์ฟนะแต่ว่าเราห้ามปิดแล้วเปิดใหม่ถ้าปิดแล้วเปิดใหม่มันก็จะเหมือนเดิมอ่ะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เออกาวิตี้มา นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง อุ้ยมันไม่ตาย ตับแม่งตีธรรมดา <laughs> นี่นะผมอืม <laughs> ผมโมมันใช้ได้จริงๆนะแต่เมื่อกี้นี้อาจจะผิดพลาดตามเทคนิคเล็กน้อย <laughs> มันเลยเป็นอย่างนี้นะเออเหมือนมุมมันไม่ได้ไง เออมันผิดพลาดที่มุมไง อุ้ยเซิร์ฟนี้ไม่สองจุดแปดนะเออ อาจจะได้เล่นนะผมเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้อาจจะมีได้เล่นนะ เดี๋ยวนี้ ออกมาดี โอ้โห เล่นๆไหมนี่ โอ้โหมึงจะวัดร่างพระเหรอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าใช้ไดโนเสาร์นะพระไม่สามารถสู้เราได้เลยเว้ยเดี๋ยวทำให้ดูเว้ย มันสู้ไม่ได้จริงๆนะ หรืออาจจะนี่อาจจะสู้ได้ <laughs> อุ้ยหรือมันอาจจะสู้ได้วะ มึงจะเอาไหมล่ะอุ้ย อุ้ยมันสู้ได้ โอ้โห ไอ้เหี้ยเออกูจะได้คอนเทนต์ไหมเนี่ย แม่ง โอ้โหสิบสองล้าน ย้ายเลย
ยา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 
เดี๋ยวมันจะมีเด็กบอกว่าพี่ขี้โม้ว่ะขี้โม้ว่ะแม่งมันล่าไม่เห็นได้เลย มันล่าได้จริงๆดูเซิร์ฟนี้ดิมีไหม มีมีมีอยู่นั่น โอ้โหตอนนี้กูข้างหัวตกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห แปดจุดเจ็ดหรือแปดเอ้ยเออแปดจุดเจ็ดหรือแปดจุดหกแล้วอุ้ยเยอะว่ะ เยอะเนาะเยอะเนาะ รอบนี้มาเยอะเนาะ อุ้ยเมื่อกี้ดูดช้าไปหน่อย เมื่อกี้คอมโบไม่โดนแต่ไม่เป็นไรครับผมเล่นได้เหมือนเดิม มันจะหนีหนีอะไรหนีอะไรมึงหนีอะไรมึงหนีอะไรโอเคได้มาหนึ่งตัวนะผมหาอีกหาอีกหาหาตัวที่เหลือไอ้นี่นะไอ้นี่นะ กาลินหรือเปล่ามึงจะแซบหรือเปล่าล่ะจะแซบหรือเปล่าอ่ะถามแค่นั้นแหละ แตกครับผมนี่ครับผมสองตัวเน้นๆ เอาอีกกระเป๋าอีกกระเป๋าอีกกระเป๋า โอ้โห อี พี ให้สองหนึ่งเลยก็ได้ไม่ว่าไม่ว่า เอาไหม สู้หรือเปล่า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  มันไม่สู้กับเราว่ะเฮ้ย โอ้โหมีต้องสองตัวนะเว้ย ตัวอะไร <laughs> แล้วมึงเวล เวลสองพันสี่เลยมึงใช้หมัดอิเล็กโตเนี่ยนะโอ้โห เขารู้หมดว่าใช้ไก่ตาในน้อง เฮ้ย สามจุดเก้าล้านเนาะ ผลผลอันนี้สู้ยากมากครับผลสายฟ้าแบบ โอ้ย ผลลูกคักอ่ะเออเจ้าผลเนี้ยแบบอืม อุ้ยน่ะ ดูทรงมันดูทรงมันอืมโดดใส่ไปก่อนนะผมจังหวะนี้บ้างไงจังหวะนี้บ้างไงจังหวะนี้ดูโดดไม่โดนนะผมใจเย็นๆนะโอเคโดนดันไปก่อนอุ้ย อืม ไงต่อครับไงต่อครับไงต่อครับคุณจะเล่นไงต่อครับ อุ้ยกูมั่ว อืม ไปได้แล้วผมจังหวะนี้ต้องใช้ skill พิเศษ run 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 ลุยลุยรันเข้าสิงเนี่ย อุ้ยมันจะเล็ง skill ยี่นั่นใส่แต่กูนั่นไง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 บอกละบอกละไอ้ skill burst เหี้ยเนี่ยแม่งโคตรโกงกูอยากให้มึง nerf ชิบหายเลย โอเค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  ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะอุ้ย run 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 โอ้โห โอ้โห กูอยู่เหนือสายฟ้าโอ้โหดูดิ แม่งพอกูเล่นนะแม่งสู้ใครไม่ได้เลยผมว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วอะ ไม่ได้ละอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนเว้ย เปลี่ยน combo ก่อนเปลี่ยน combo ก่อนอุ้ยแม่งเปิด skill เก่าอีกไอ้เฮ้ย กูเบื่อมึงว่ะแม่งนี่โดนไม่ดีเหี้ย แม่งถึกชิบหายเลยเว้ย อุ้ย อืม หายไปไหนแล้ววะ โอ้โหกูไม่ถึงเนี่ยมันถึงกูอะไรวะโอ้โหไม่ได้ละ เวกนึง โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ ปุ่ม แตก
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแม่งเฮ้ย หรือว่ามันต้องเล่น เออไม่ใช่ไม่ใช่ผลไดโนเสาร์แต่เป็นดาบคู่กับหมัดว่าเออ เอาดิอ่ะเป็นไก่หรือเปล่าแค้นดิแค้นไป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 ดิแค้นหรือเปล่าน้อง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 แค้นหรือเปล่า จู ตายแล้ว เป็นไดโนเสาร์ เร็กอืมอืมกัดเลยกัดสะบั้นอืมโดนไปห้าพันเจ็ดพร้อมกับเผาต่อเรื่อยๆจนตอนนี้หกพันแล้วนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ผลสายฟ้าจะสามารถเอาชนะผมไปได้หรือเปล่านะครับผมอุ้ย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 เราต้องมีเชิงในการเล่นนิดนึงนะครับผม การที่เราจะเจอกับผลสายฟ้าผลนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องอุ้ย แตกไปแล้วนะครับผมโอ้โห ก็ ความตึงของผลไดโนเสาร์ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอ้โห ใครจะเก่งขนาดนี้ใครจะสู้ได้อ่ะถามจริงสายฟ้ายังแพ้ แล้วคนอื่นจะสู้ได้ยังไงกันนะไอ้ไอ้ก้างเอ้ย มึงนี่อาจเทียบทานกูได้หรอกอันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยคนเดิมอ่ะมาคนสู้กับคนเดิมก็ได้มา อุสาวบูดูโอ้ย เป็นรอยไงเป็นรอยเนี่ยเป็นรอยหัวขาหัวทารานเป็นรอยเนี่ยเป็นรอย เปิดเปิด เป็นรอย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  เป็นรอยเป็นรอยเป็นรอยอุ้ยมันจะคอมโบแล้ว สองหนึ่งนะโอ้โห น้องชายถ้าน้องชายจะลุมอย่างนี้พี่ก็สู้ไม่ได้หรอกนะขนาดหนึ่งหนึ่งพี่ยังไม่ไหวเลยอ่ะถ้าน้องชายมาลุมอย่างนี้พี่ก็หนีแล้วปิดคลิปเลยนะน้อง เพราะพี่ก็สู้ไม่ได้ อ้าว อ้าว น้องเอ้ยไปพี่ไปไปทำบุญทำทานด้วยน้องเอ้ย มันก็เล่นอะไรพี่แล้วน้องไปแล้วเว้ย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  ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยตามมาทำไมเราไปไกลๆไม่เล่นไม่เล่นกับคนขี้หลุมสู้ไม่ไหว อุ้ยกูเห็นอะไรแบบๆไม่เล่นกับคนขี้หลุมสู้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ตกเลยแล้วกูก็ตกลงมาใหม่ อ้าวทำไงอะทีเนี้ยตามทันหรือเปล่า ลูกอีลุมตามทันหรือเปล่า ตีไม่ดีใครด่าอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ บายบาย ออกเกม โอเคจบไปแล้วนะไปชอบคลิปนี้ก็บอกเออกดไลค์กดติดตามนะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมมาดูด้วยนะครับผม ก็ คอมโบมันเก่งจริงๆนะเออใครว่ามันไม่เก่งมันเก่งจริงนะแค่วันนี้มันมันมือฟุกเจอแต่ปีศาจไอ้เฉยเว้ยเออแม่งเจออะไรก็ไม่รู้นะกูเล่นมาตั้งหลายเกมไม่เจอคนลุมเลยมาเพิ่งมาเจอคนลุมเกมนี้นะเออก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วผมบ๊ายบายนะครับจมว่า